ฮัลโหล สวัสดีทุกคนเลยมาให้ดูโชว์พิเศษพิเศษตรงนี้อาจจะไม่เห็นแบบเต็มๆเนาะ อ่า โอ้โห ไฟตะการตา
โอ้สวยมาก
อืม
โอ้
เก่งเนาะทำเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะ
เขาใช้อะไรอ่ะแม่โปรเจคเตอร์
อ่า
โอ้ขนลุก โอ้ เหมือนพลุเลย เหมือนจุดพลุในน้ำอ่ะ
เออ อืม
โอ้
มีตาสองอันด้วย
โอ้
โอ้ สอจัดให้
โอ้ยขนลุก
สวยมากค่ะสวรรค์ทุกที่เลยโอ้ดูดิดูดิเด็กๆดู
โอ้ โอ้
โอ้สวยสวยสวย
อุ้ยสวยมาก
อื
โอ้
มอุ้ย
ย
ข้างล่างอีกแล้วเป็นประกายเพชรกับข้างบน
โอ้ยขนลุกมากอุ้ย
อืมมา
โอ้ยในน้ำอ่ะคิดได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุมดุงตกใจเหรอคุมดุง เออดูประกายเพชรข้างล่างดิอู้ สวยมากอลังการอู
โอ้โห
้ โอ้จนดุกเหรอจนดุกเหรอดุกเอ้ยเจ๋ไปเลยดูดูอันนั้น
สวยมาก
จนดุกเลยนั้น
อืมเขามีหลายไอ้นี่เนาะจะว่าไป
ฟินไม่ไหว ฟินไม่ไหว ถ้าไม่ดูจริงๆมันมีหลายเวอร์ชั่นมากเลยอ่ะคุณครูก็คือควีนมาก สวัสดีทุกคนเลยเด็กๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวพาไปดูเรืออีกลำหนึ่งเนาะชื่อลำว่าสเปกตรัมเนาะเออ Spectrum of Sea
ไฟอ่ะ
อืม นี่เป็นไงจ๊ะมีแสงสีเสียงครบเลย ชอบไหมเด็กๆ เอ้าคุณครูก็ปักตรงนี้ที่นมไม่รู้เรื่อง
ฮะ
ปักมานานเลย
อืม เอ้า ปากออกมาจากที่ปะที่ห้องเหรอ
ปักตั้งนานนะเออ ปักไม้ตอนที่เราจะถ่ายตอนแรกไง ปีนเบ้าดูเออไงพามาเที่ยวพามาเที่ยวแชร์ได้หรือดัง เออนางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมคะ ฟินเนาะ
ฟินมาก
อย่าคิดไปเองก่อนเนาะอย่าเพิ่งสรุปเนาะว่าเออสถานที่โน้นสถานที่นี้อาจจะไม่มีอะไรอาจจะไม่มีอะไรโน่นนั่น
ใช่ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นเป็นที่ที่เราไม่ได้แบบว่า
ว้าวขนาดนั้นไงตอนแรกอ่ะเออ
ไม่ได้คิดว่าเออไม่ได้มีอยู่ใน list ละกันเนาะสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะไปแบบคิดว่าเออเดี๋ยวไปที่แบบยุโรปไปนู่นนี่นั่นที่มันแบบเออที่ที่อาจจะได้รับความนิยมในมุมที่แบบว่าเอออาจจะ
อืมใช่ อืม อืม ใช่
ใช้พลังในการไปนะไปได้มากหน่อยอะไรเงี้ยแต่สิงคโปร์มันมาง่ายจริง
อืม
มาง่ายจริงเออแล้วเราก็อาจจะแบบว่าคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเมืองที่ตอนแรกเราเคยรับ
อืมอืม
data มาว่าแบบเหมือนมันเป็นเมืองที่แบบเขาสร้างเขาสร้างมาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆแล้วพอมาเห็นกับตาคือแบบโอ้โหมหัศจรรย์มาก
อืม อืมใช
เออ่ คืออย่าด่วนสรุปไปเองอะ
ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลยเออ
ทุกเรื่องเลยอย่าอย่าเอาอย่าเอาเหมือนแบบว่า
ไอ้ data เก่าๆอ่ะ
ความคิดเออความคิดเห็นของคนอื่นอะ
อืม
เออที่เขาอาจจะไม่ได้มองไปที่ซอสอะ
หรือว่าแม้กระทั่งประสบการณ์เก่าๆของตัวเองที่เคยประสบมา
ใช
แล้วอ่ะสมมุติอ่ะคุณกินอาหารร้านนี้แล้วคุณบอกว่า
่ ที่เคยไม่ฟินอะ
มันไม่อร่อยอ่ะเออแล้วคุณก็อาจจะตัดสินไปแล้วมันจะไม่อร่อยเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม ใช่ ใช่ เป็นประสบการณ์ในอดีตที่แบบว่าอาจจะแบบรู้สึกไม่ดีกับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันไม่จูนไงแต่เราอะไปคิดว่าแบบเออที่ร้านมันไม่โอเคหรือว่าคนนั้นมันไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือตัวเรามันไม่ได้จูนไงมันไม่ได้แบบเป็นเนื้อเดียวกับซอสไงอืมสวยมาก
อืม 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 อืมใช่แล้วล่ะ ของใหม่ๆของจริงๆก็เข้ามาไม่ได้เลย
ดูสีสวย
เออตรงนี้ก็น่าสระผมอีกเนาะรอบๆนะดูสิ
เออ
สีมันซูซ่าไปเที่ยวข้างล่างไหมล่ะ
ตรงที่มันเป็นน้ำใช่ไหมคะ
เออใช่ปะเพราะมันมีสีสีอะเด็กๆอยากไปดูไหมอยากไปดูเปล่า วันนี้ก็ให้ของแพงเลยไม่เป็นไรค่ะ ฟินไหม
นี่พิซซ่าเกาหลีเหรอ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวลงลิฟต์ดิลงลิฟต์
นี่แบบิ
อ่า
เท่มาก
อ่ะ ให้ดูอีกเหรอ
ตัวนี้เขาก็
Action City
นี่นะสะสมกันนะ
เหรอ
ก็แบบประมูลประมูล
แอบดู ดูหน่อยไหมล่ะ อู้ยหัวใจ นี่ของจริงนะน้อน อู้ ดูหน้าน้อนดิ <laughs> ทาลิป <laughs> เออนี่หน้าตอบหน้าตอบมากปะล่ะ เออพอดีทำมาแก้มตุ๋ยนะไม่รู้จะตอบยังไงก็ต้องทำหน้าตอบแบบนี้นะ <laughs> ตัวเด็ก น่ารักนะ น่ารักทุกตัวเลยอ่ะเนาะ น่ารักทุกตัวเลยนี่ดูดิมีตัวหน้าตอบด้วยอยู่ตรงนี้ นี่
หน้าอะไรนะ
แก้มมันแก้มมันอ้วนนะแต่มันทำหน้าตอบนี่
อ๋อ ตอบว่าอะไร
เห็นเปล่า อะไร ตอบไงตอบผอม
โอ้ยน่ารัก
อืม นั่นหมีน้อยปีลายเต็มไปหมดเลยอ่ะ หมีแพนด้า
นี่ในกระเป๋า
เขาตัวใหญ่ๆเลยนะโอ้โห เออแล้วมีข้างบนยืนอีกนะ มียืนข้างบนด้วยเท่ๆ
น่ารักเนาะ
เออ
แต่
ของเล่นเพียบ อืม พามาเที่ยวเด็กๆเฮ้สนุกไหม กินเปล่า
นี่เหมือนแม่เลยอ่ะ
ไหน ตัวไหน นี่เหรอทำไมหน้าของกูเป็นอย่างนั้นล่ะ ไหนหน้าของกูตัวไหน <laughs> มันเดว มันเดว
ไม่ไง
อ่าตาเข้มๆเหรอ
อืม
เออ
ตอนโนฟิล
กูแม่เหรอ เอ๊ะยังไง
คุณแม่ แม่ โนฟิล
เออนี่ตัวนี้คุณครูชอบที่สุดเลยเนี่ย
ใครอะ
เนี่ยคุณครูชอบตัวนี้บุลี่บุลี่อ่ะ
บูริ
บุลี่บุลี่อ่ะเป็นเพื่อนชินจังอ่ะ
บูริบูริแซลมอนเหรอ
อ
หรอื
มบุลี่บุลี่
มีสเมิร์ฟด้วยนะ
<laughs>
มีทุกตัวเลยอ่ะ
มีหมดทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เป็นทุก
ที่เนี่ยแอร์เขาเหลือเฟือมาก
อืม
นึกว่าอยู่ห้องแช่แข็ง
สาดมาเลย
เฮ้ยน่ารัก ใครดูน่ารักหมดเลย
อืม
เข้าใจคนเล่นเลยนะคนคนที่ชอ้บ
วู อืม
อุ้ยน่ารักมากอุ้ย สีทองเลยนั้น
เออสไปเดอร์แมนพุงย้วยด้วยนะต้องพุงย้วยเนาะ อืมมีพุงทุกคนเลย
นี่ตัวแมวกวัก
ฮัลโหล ไปเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกข้างล่างใครได้ดูมั่ง เมื่อตอนเย็นมีดุ้งเต็มไปหมดเลย เด็กๆใครได้ดูบ้าง ดุ้งเลยพลาดเลยอุ้ยฟินไหมฟินไหม
ถุงใหญ่มาก
เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ว่าเน็ตชัดหรือเปล่านะคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะ มีลุงพลาดเลยเห็นไหมล่ะเนี่ยความหมายเพิ่งพูดเลยต้นคลิปเลยว่าจะให้ดุ้งมาดุ้งก็จัดให้เลยเห็นไหมล่ะเนี่ย เออจริงๆแล้วมีอะไรแบบนี้คาไลท์เต็มไปหมดเลย
มันก็เกิด ตลอด
จริง
มันอยู่ใน
เป็นจริงทุกเรื่องเลยของเราเนี่ย
alignment ไง อยู่ใน vortex
เออฟินเนาะดูนะ
ถ้าพูดเรื่องซอสก็อยู่ใน vortex ซอสเลยอะ ถ้าพูดเรื่องอื่นก็อยู่ใน
อืม
vortex ในแบบอื่น
อืม
อันนี้น่ารักแอนเดอร์สัน
น้องหมีขับ ขับรถขับรถไฟ อู้ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคุณครูชอบที่เขาวาง layer มากเลย โอ้แล้วข้างล่างก็สวยมากเลยดิ เจอเจอแล้วก็ตาบงตาบักของนอน ฟินเลย ฟินไม่ไหว ลิฟต์มันอยู่ไหนล่ะ แต่พาไปดูข้างล่างชัดๆเนาะ ตาเลย
นี่ไงลิฟต์
เย้วู้
เลขสี่
อะดังการกดเลยกดล่างกดล่าง
ใช่ไหน เอ้ามองไม่เห็นเสา
นี่ไป
อุ้ยสวย
let's go จะดูก่อนไหม
ป่ะลงไปข้างล่าง
อืมไป
ชั้นหนึ่งเหรอ
อืม
แม่เธอเป็นเรื่องวัน
อืม ดา ดาดาดาเด เย้ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Sorry.
จะมีเพียงเธอ แล้วเพียงแค่เธอ
ที่นี่ก็ปิดเวลาไทยเหมือนกัน ไม่อะไรต้องเดินง่าย เอ้ย ชั้นนี้ป่ะ
Yes ใช่ไป
ยังปะ
ถูกแล้วไปเลยไปเลย ระวัง เก็บขาก่อนดีเก็บขา อย่าเก็บเก็บเก็บขา
ชั้นนี้เหรอ นี่เหรอเก็บไป
ไป เย้วู้
หุย
ไปหาสายทานแห่งความผาสุกกันเถอะ
ขนาด ขนาดตรงนี้ยังหนัก
อืม นี่ไงตรงใกล้น้ำตกพอดีเลย
ของชั้นสอง
วู
โอ้โห้
สีนี่มันทำให้แบบสุดยอดเลยเนาะ
โอ้โห
นางการเลยอ่ะ ว้าวมันของปลอมเลยลูก
อืม
เด็กๆชอบไหม สินเปล่า เออดังการเลยดูดิ นี่แล้วก็มีรถไฟ วู้คิดได้ไงเนาะเก่งเนาะ ดูสิแล้วก็มีต้นไม้ไรรำ ตอนเย็นๆเด็กๆไปดูนะมีดุ้งเลย
ชัดมาก
อ๋อ โคตรว้าวมีความสุขมาก จะขึ้นไปดูไหมล่ะ ขั้นน้ำตกอะ ถ่ายรูปไหมอยากถ่ายรูปเปล่า เออกูมีไฟอ่ะมาดิ ไม่เอาด้วยใส่หัวใหญ่ <laughs> มึงอยาก ถ่ายรูปให้คุณครูดิถ้างั้นนะ <laughs> ลูกอะไปถ่ายเลยใช้โทรศัพท์ลูกไปแหละ เออสายจะปิดแล้ว เอามาเลย เย้ เฮ้ ไฟเสยเหนียงก็มา
ไปอีกรอบคุณลูก
ไฟจากข้างบนเนี่ยเออ ปุ๊บ เย้ ขอบคุณค่ะ เอาไหมเอาไหม
สวย ไม่เอา
เออดังการว่ะเออจริง
เออ
สวยมากดูสีดิ ตอนนี้เป็นสีฟ้าแล้ว วู้
อุ้ยสีสวยจัง
หูมาเลย เขียวแล้วสีเขียวแล้ว จ้าเวอร์ จะไปจะขึ้นไปดูไหมล่ะเนี่ย จริงๆมีคนเอากระเป๋าเดินทางมาเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่เขาเพิ่งลงเครื่องอะเนาะ
เออ รู้สึกทรงพลังมากเลยค่ะเออใช่แล้วล่ะลูก
เขาเปิดเพลงแบบทั้งวัน
อ่าคุณครูชอบน้ำมากเลยเห็นไหมใครก็อยากไปที่เย็นเนาะเออ ไม่มีใครอยากไปที่ร้อนนะมีแต่คนอยากไปที่ที่ทำให้รู้สึกเย็นใจสบายใจเนาะลูกนะ เหมือนกันนะในพื้นที่สวรรค์เนาะต้องมากันเองนะลูกนะ อยากทุกคนเลยอู้ อยากดูอะไรอีกไหม อืม ฟินเลยเนาะ ซอสจัดให้ชอบไหม เออหาวไม่ไหวโอ้ยสีขาว
อุ้ยสีขาว อุ้ยอันนั้นมันเหมือนหัวใจเลยเนาะ
เออ ใช่ เออใช่แล้วเขาสั่งสร้างสรรค์สร้างทำอะไรที่ใช่ถูกต้องเลยดีใจไหม
ดีใจมาก
เออใช่แล้วล่ะดูเราเสกด้วยกันนะใครที่เห็นแบบใครที่เห็น
อะดัง
สิ่งที่คุณครูเห็นก็ช่วยกันสร้างด้วยกันนะลูก เออเพราะว่าไม่มีความบังเอิญที่ได้เห็นเนาะเออใครที่ได้เห็นก็แสดงว่าได้ร่วมสร้างกับคุณครูนะจ๊ะหมายถึงสร้างดุ้งนั่นแหละเนาะเออ ฟินเปล่า อ่าดีใจมากเนาะ อ่ะทิ้งท้ายไหมเดีย ทิ้งท้ายไหมง่วงแล้ว <laughs> อ่ะ
ทิ้งท้ายว่าอะไรดี
ชอบไหม เย็นเย็นสบายใจเนาะ
ก็เหมือนแบบว่าพาตัวเองมาเปิดรับเนาะแล้วก็แบบ เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะเออได้เอาเอาร่างกายมาฟินเนาะ
อืม
physical เนี้ยมาฟิน
อืม
blending เป็นเนื้อเดียวกับซอสด้วยอะไรเงี้ยเนาะเออเพราะว่า
อืม
ถ้าเราจูนอย่างเดียวในมุมที่ว่าแบบเอ้ยฉันจะแบบไปที่ non physical แล้วเรากั้นความปรารถนาตัวเองหรือว่า
อืม
ไม่ได้เอากายไปสัมผัสหรือว่าไม่ได้ blending เป็นเนื้อเดียวกันไปกับร่างกายเหมือนไปกับ non physical เราอะไรเงี้ยมันก็จะบล็อกตัวเองอยู่ดีอะไรเงี้ย
อื ม ใช่ไม่เต็มที่ปิดรูกันปิดรู
เออไม่เต็มที่หรือว่าจะบอกว่าเฮ้ยเราเราจูนอย่างเดียวก็พอแล้วเราไม่ต้องเอากายไปก็ได้อะไรเงี้ยแค่นี้ก็ฟินแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมันทั้งรูปรสกลิ่นสีเสียง
อืม
sense ต่างๆทั้งหมดมันเป็น blending เป็นเนื้อเนื้อเดียวกันอะไรเงี้ยเออ
อืม
non physical เป็นหนึ่งเดียวกับ physical อะไรต่างๆมันก็จะทำให้เราได้แบบ flow เนาะเพราะเราก็มาเกิดในรูปกายนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าจุดสำคัญก็คือการจูนก่อนเออการจูนก่อนไปที่
อืม
non physical ก่อนคือตรงจุดที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ allow ให้แบบ physical ได้ไปเปิดรับสิ่งที่มันแบบแปลกใหม่ด้วยอะไรเงี้ยสิ่งที่เราจูนด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหอลังการมาก
อืม โอ้ยดังกะอู้
สระผม
แล้วดูดิไฟ
สระผม
ไฟขาวเลยอ่ะอู้
สวยมาก
โอ้โหไฟสีเทาอ่ะ
จริงแล้วก็อันนี้คือมันมันอลังการมากมันใหญ่มากเลยนะมันหลายชั้นมากนะ
อืมไม่ใช่ของจริงเลยเหมือนในสวรรค์ป่ะเนี่ย
ใช่มันหลายชั้นมาก
ดูดิ โอ
จริง
้
แล้ว ตัวเรานี่กระจึ๋งเดียวอ่ะ
อืม
เออ แล้วมันก็มีข้างใต้ลงอีกนะแม่เนาะหลายชั้น
เออ ใน vortex ไอเนี่ย vortex ด้านบน vortex ด้านล่างก็มีอีกเนี่ย
วอเก็ต
vortex ด้านล่าง
ใช่
เออไหลลงไปข้างล่างลงไปใน ลงไปในหลุม ดุมดำดุมดำ พอเห็นประสบการณ์ฟินๆของครูกับเนี่ยอันอะไรนะอ่านมาคุยกับตัวเองขอบคุณทุกประสบการณ์ฟินๆในชีวิตเลยค่ะครูเป็นความรักจริงๆให้เราได้มารู้คุณค่า เพชรในชีวิตเออดีใจด้วยนะลูกขอบคุณที่ เป็นตัวเองเนาะเออเห็นไหมการซาบซึ้งยินดีขอบคุณก็คือได้เป็นตัวเองเนาะใครได้เนี่ย
เออ ตัวเองได้หมดเลย
<laughs> เออเนาะเนี่ยเป็นโอกาสที่ทุกคนได้เป็นตัวเองนะและให้ตัวเองได้แต่ของดีเนาะกลับบ้านไปเนาะเออใครมา
จริง จริง จริง
enjoy ร่วมกันกับเราก็นั่นแหละเนาะก็ได้ของดีกลับบ้านไปเนาะ
ใช่ ฟินมาก
อืม ใช่ถูกต้อง
แต่เราไม่ได้ไปในแบบที่เราแบบเปลี่ยนสถานที่เพื่อเพื่อไปจูนสิ่งใหม่ในแบบที่เราแบบต้องการไปที่ปันเอ้ยที่แบบที่เปลือกนะแต่มันคือที่แก่นจริงๆอืม
ใช่มันเริ่มจากปัญญา ใช่ใช่
นี่คือกลับมาที่แก่นจริงๆใช่
คนมาเที่ยวแบบเราก็ไม่ได้แบบเรา เห็นไหมคนเดิน
ก็เหมือนตอนเย็นน่ะเขาไม่เห็นลุงกันเนอะเขาเออก็มีเราเนี่ยแหละดีดากับลุงอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 เขาไม่เห็นนะเว้ยเขามองไม่เห็นนะเพราะว่าไว้มันไม่แมท
ใช่ ใช่
นี่คลื่นมันไม่ตรง
ถึงจะอยู่ที่เดียวกันเนาะแต่เขาก็ไม่เห็นอืม
คลื่นมันไม่ตรงอืม เอาให้ใบไม้หล่นตรงหน้าเขาก็จะไม่เห็นนะเข้าใจป่ะเออเป็นเช่นนั้นนะเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ จริง
มันจะมีความหมายก็ต่อเมื่อคนที่เขาเรียกตั้งใจหาแต่สิ่งดีก็จะเจอ
เหมือนคนที่แบบว่าเจอรุ้งอ่ะในท้องฟ้าหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบคิดว่าก็ฝนตกแล้วแดดออกรุ้งมันก็เลยมีแล้วมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็คิดว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยทางธรรมชาติอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้รู้ไงว่าจริงๆคือแบบ
อืม
มันคือความมหัศจรรย์อ่ะเออ
ชอบมุมนี้ อืมดูดิ
เหมือนสระผม
<laughs> เหมือนฉากปลอมมาเหมือนฉากปลอมมาเนาะ
เออ
ของจริงปะเนี่ย
สวยมากสีสวยมาก
อ่าใช่แล้วตัวเองได้ล้วนๆเลยฝากแชร์ด้วยนะลูกนะแชร์ไปใครได้เนี่ย
ตัวเราเท่านั้นเลย
ตัวเอง <laughs> เออช่องนี้นะมีแต่ทำตัวเองกันหมดเลยนะลูกนะ
ใช่ มีแต่ส่งให้ตัวเอง
อ่าทุกสัมผัสไปมีประสบการณ์แน่นอน physical กับ physical ได้มีประสบการณ์ร่วมกันใช่แล้วล่ะ เออมา เพราะว่าใช้สมองมนุษย์คิดน้อยไปนะลูก
ใช่ อันนี้เราอยู่ได้เป็นวันเลยนะที่เนี่ย
ใช่ใช่
บางคนอาจจะแบบมาตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คอินที่ใหม่ๆแล้วไงมาเก็บแต้มอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะได้มานัวนาวจริงแล้วก็ดูดิเก็บเพชรแต่ละจุดอะไรเงี้ยเราก็ได้แบบน้องรู้สึกว่ามัน
เออใช่อืม
ชอบมากเลยอ่ะเสียงแบบ feel น้ำไหลแล้วก็ทรงพลังมาก เออทรงพลังมากแล้วก็สวยมากมันก็ตาตึงในจิตแล้วเนาะเหมือนเราส่ร้างแต่
อืม ใช
best memory อ่ะเออยิ่งขึ้นไปเวลาที่เรารู้ปัญญาเราก็จะมีแต่
อืม
best memory ในการที่จะเก็บเก็บมันไว้อะไรเงี้ยเวลาเอามา rerun ภาพความทรงจำต่างๆมันก็ rerun แต่ best memory มันก็จะสร้างขยาย best memory ยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะขอบคุณ
อืมสนใจสิ่งไหนสิ่งนั้นก็มีเพิ่ม
ใช่ขอบคุณตัวเองที่ได้มาอย่างเงี้ยมันก็จะโมเมนตัมแบบเนี้ยไปเรื่อยๆขอบคุณตัวเองที่ได้มาในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่ได้เก็บบรรยากาศสวยๆขอบคุณที่ตัวเองได้มามีประสบการณ์ผ่านรูปกายนี้ขอบคุณที่แบบให้ซอสได้มีประสบการณ์ผ่านเราอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่แบบมีประสบการณ์ดีเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยได้แบบที่ซอสต้องการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่
อืม อืม
alignment ขอบคุณที่เป็นทางผ่านความรักของซอสอะไรอย่างเงี้ยเออ่
อืมใช แพงไม่ไหว
มันก็จะ rerun แบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็สร้างแบบนี้ซ้ำเนาะอยู่ใน vortex อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเราอ่ะเราจูนอ่ะแต่เราไม่ก้าวไกลมาประสบอ่ะมันก็ไม่มีเริ่มมันก็ไม่ได้เริ่มต้นมันสักทีเนาะ
ใช่
เออถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจไม่เออไม่ไม่ลึกซึ้งกับมัน
ไม่เข้าถึงสักทีไม่เข้าถึง เออนี่แหละคำที่บอกว่าไม่เข้าถึงอะที่หลายคนบอกไม่เข้าถึงปัญญาเนี่ยแหละเพราะว่าไม่
ไม่เอาไปผ่านประสบการณ์นะ
ก็เหมือนกันเนี่ยที่บอกไงว่าเห็นไหมทำไมเด็กรอบสดถึงไว้แพงกว่า เพราะว่ามารับประสบการณ์เนี่ยเข้าใจว่าประสบการณ์นี่คือราคาราคาแพง
ใช่จริง
อ่า ประสบการณ์นี่ประเมินมูลค่าไม่ได้เนาะ
ใช่สระผม
และประสบการณ์สวรรค์ด้วยที่เราทำกันนะเนาะอื่
ใช
ม
ประสบการณ์สวรรค์
อ่าใช่แล้วล่ะดูคนอื่นไม่ดีดาเท่าเรานะ
ใช่ แล้วเราสร้างกันแบบเข้มมากเนาะเราก็ขยี้แต่ความสุขความมหัศจรรย์เนาะเห็นแต่ของดีชื่นชมกันรัวๆเลย
อืม อืม
เก็บเพชรไม่หยุดไม่หย่อนมือถือก็เก็บแต่แบบความสวยงามของซอสเออ
อู้ ชอบอ่ะ
เออฟิน
ดูดิ
สวยมาก
แค่อย่างนี้ก็ฟินแล้วเนาะเหมือนอยู่ในอะไรอ่ะ เหมือนของปลอมอ่ะยานจริงไหมเนี่ยิ
มิติ จร ง
เนาะ
สวยมาก
โคตรอลังการเลยวะ มีคนส่งให้คุณครูสองร้อยยี่สิบสองดาวอีกแล้วเจ้าเจ้าสติพรอีกแล้วแน่เลยนั่นไง
ว้าว
เออสองต่อสองนะไปกับซอสนะลูกนะ
นี่
เออดีใจลูกเป็นเกียรติในชีวิตมากที่ได้เจอกันในวันนั้นเนาะ เออเขาเป็นคนเก่งและฉลาดมากแล้วก็
เก่งมาก
ข้างในเนี่ยบริสุทธิ์นะใสแล้วก็ทรง่พลังมากแล้วก็รู้ว่ามาเปลี่ยนตัวเองเพื่อทุกคนจริงๆ
ใช ใช่ ใช่ใช่
อืมเพื่อตัวเองแล้วเพื่อทุกคนเนาะ
เพื่อตัวเองเลยเออ
เป็นความรักที่ไพศาล
ใช่
ไม่ใช่คนธรรมดาทั้งนั้นเลยล่ะ
เฮ้ย เด็กลงไปเล่นน้ำ
เออ
ใช่ปะ น่ารัก
น่ารัก ถ้าเด็กลงเล่นฝั่งนี้ล่ะ
เออ
<laughs> มันจะฟินแค่ไหนนะ <laughs> กิ้งไหลลงไปเลยนะ เออนอนแล้วนอนก็โดนโดนดูดขึ้นมาอีกอะ
ตอนเย็นก็คือเกือบเกือบเกือบโดดแล้วอ่ะ
แล้วก็มียานนี่ไง ยาน
อุ้ยสวยมาก
ยาน ยูเอฟ โอ ดูดขึ้นมาได้อีกนะ เออดาวทุกคนเลย Tree of Life เลยค่ะ Tree of Life คืออะไรอะลูก อ่าใช่แล้วล่ะขยี้เพชรพ่นเพชรร้องไห้ปีสุขเบอร์สูตรดีใจด้วยนะลูกนะ
โอ้
ก็ดีใจมากแล้วมีความสุขมาก
โหดูดิ ละอองน้ำอ่ะโอ้โห
ละอองน้ำด้วยไอไฟสาร
สดชื่นอ่ะ
เฮ้ยแล้วเมื่อตอนเย็นเป็นบรรยากาศที่สุดฟินเลยใช่ไหม
ฟินมากแสงสวยมาก
เออเป็นบรรยากาศแบบว่าของซ้อนเลยชัดๆเนี่ยเป็น
ใช่ ใช่
ละอองเหมือนเป็นหิมะตกเลยอ่ะแล้วก็มีลุง
ท้องฟ้าสวยมากลุงใช
ลุงผ้าสองอันโอ้
่
my god
เหมือนไม่มีโลกนี้อยู่จริงอ่ะ
ใช่
แล้วก็ไม่มีใครเห็นน่ะ
อืมจริง
แล้วก็ไม่รู้เขาเห็นเรากันหรือเปล่าเนาะ
เออ
<laughs> เหมือนไม่มีใครเห็นน่ะ
นั่นน่ะดิ ไพศาลมากเลยสนุกมากชอบมาก
สวยมาก
มีความสุขมากเลยอ้าววันนี้ก็มาด้วยรักและรักทุกคนฝากแชร์ด้วยนะจริงๆนะเนี่ยมีหลายคลิปมากเลยเนาะก็ฝากเด็กๆแชร์ด้วยนะคุณครูจะได้ไลฟ์บ่อยๆนะลูกนะ
โอ้
อ่าถ้าอยากได้อีกก็ขยี้เนาะขยี้เนาะเออเดี๋ยวจะจะมีของแบบนี้มาให้อีกข้างหลังมีดาวด้วยค่ะไหนดาวด้วย
สดชื่น โอ้ย
โอ้ดูดิเป็นเป็นละอองดูดิ
หูน้ำแบบ
เป็นละอองน้ำเลยอ่ะ
คือไม่ต้องอาบน้ำแล้วอะวันนี้เสร็จแล้ว
โอ้ยนี่ไฟมันทำให้เราเห็นนะเห็นไหมในสิ่งที่เรามองไม่เห็นโอ้ยเหมือนเหมือนปัญญาและความกระจ่างเนี่ยทำให้เรามองเห็นทุกละอองทุกเมนทุกอ่นูเลยที่มันเป็นเหมือนเรามองไม่เห็นแต่สัมผัสได้เนาะแต่ไฟเนี่ยทำให้คุณกระจ่างแล้วก็รับรู้ว่าอะไรคืออะไร
อ่า ไฟใช่ไหม ใช ใช่ ใช
โอ้โหเหมือนปัญญาเนี่ยทำให้คุณได้รับรู้ว่าอะไรคืออะไรแต่หลายคนหลายคนคือพอไม่เกิดปัญญาก็จะอ่านไม่ออกไม่เข้าใจแล้วไม่ไม่ตรงประเด็น
่ ใช่
อ่าเห็นไหมล่ะ
จริง
มันเหมือนจะใช่ไงเขาเรียกเหมือนก็เหมือนอีโก้นั่นแหละที่เขาพูดกันน่ะนึกออกไหมเพราะว่าเออนั่นแหละ
ใช่ อ่า
มันเหมือนจะใช่ไงแต่มันต้องฟังซอสไงลูก
เข้าใจ ใช่ใช่
เออ
อีโก้มันไม่ได้เป็นความรักไง
ใช่ถูกต้อง
มันมัน fierce fierce อะมันไม่ได้เป็นความรักจริงๆอะ
เออใช่แล้วล่ะสุดท้ายมันก็ไม่ได้ความอิ่มเต็มวู้
เพราะสุดท้ายมันก็คือตัวเราเนาะ
สีชมพู
หุยสวยมากสวยหวานมากเลย
ดักอะดัก ดักหัวใจหัวใจ
เออหุยสวยมาก
สวยสวยสวยดูดิ วินไปเลยนั้น ไปแล้วนะครับ เด็กๆทุกคนดักทุกคนเลยให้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 
อลังการ รัก
ไอ้ดับดู เห็นดาวไหมคะดาวไหนล่ะลูกดาวไหนอะฮะ ดาวอยู่ในหัวแล้วเนี่ยตอนนี้กินแน่นจนง่วง <laughs> ดูน้ำตกยังหาวันนะเออ ดาวทุกคนพรุ่งนี้เจอกันบนเรือสำราญเย่ รอบสดคันเลย
เลิฟซี่
มา จูนสีเลิฟซี
ลี
ลี่เย่ ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ย คูมให้ก่อนคูมก่อน ปีนเออก็มีรถไฟด้วยอีกนะ ไปเลยเด็กๆไปเล่นน้ำเลย สาดไปเลยสาดแห่งความผาสุกไปเลยนะเงินเข้าดัวๆนะลูกนะเออใครแชร์ไปเงินเข้าดัวๆบุญมหาศาล ดาวเดียนมาแล้ว